สวัสดีค่ะวันนี้ดาวก็มาดูขวดที่เราสะสมไว้นะคะ รู้สึกว่ามันจะมีเยอะมากๆเลยค่ะ เวลาเราขายไปเนี่ยก็ขายได้ราคาแค่นิดเดียวเองนะคะ วันนี้ดาวก็เลยจะเอาขวดที่เรามีเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าค่ะ โดยการใช้ไอเดียนะคะในการทำขวดพลาสติกให้แปลกใหม่ไปกว่าเดิมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้ดาวจะเอาขวดแบบนี้เนี่ยไปทำอะไรกันค่ะ หลังจากที่เราเลือกขวดมาเรียบร้อยเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขวดเนี่ยก็แล้วแต่เราจะใช้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นขวดขนาดที่กลางนะไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ดูกระถางต้นไม้ที่เราใช้ด้วยนะคะว่ากระถางเล็กก็ใช้ขวดเล็กนะคะ แต่ถ้ากระถางต้นไม้เราใหญ่เนี่ยเราก็ใช้ขวดใหญ่ค่ะเขาบอกเลยนะเลยเนี่ยเราก็จะตัดยาวลงมาค่ะ
ก่อนอื่น
จากด้านบนของขวดนะคะ ยาวลงมาจนถึงด้านล่างค่ะ ดาวตัดสี่เส้นนะคะ โดยแต่ละเส้นเนี่ยอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันค่ะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเน้นให้มีความสวยงามนะคะ ก็ใช้แบบว่าวัดเอาใช้เมจิกขีดและตัดก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดาวเน้นว่าสะดวกเร็วใช้งานได้ ดาวก็ทำแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราตัดสี่เส้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ดาวก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดตรงสี่เส้นนะคะ ให้เป็นเส้นขนาดเล็กค่ะ เพราะว่าที่เราตัดเนี่ยมันเส้นมันจะใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราตัดให้เส้นแต่ละเส้นเนี่ยมีความเล็กเรียวลงมาค่ะ เราใช้กรรไกรนะคะ ตัด ยาวขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ช่องแต่ละช่องนะคะ มีความว่างโล่งนะคะ แบบว่าไม่ชิดสนิทกันมากเกินไปค่ะ แต่ก็ยังมีเป็นสี่เส้นนะคะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากตัดขวดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ฝาขวดค่ะ ดาวก็ไปเจาะรูนะคะ เจาะรูกึ่งกลางแบบนี้ แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ค่ะ เชือกนะคะ เชือกไนลอนหรือเชือกอะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย เพื่อที่เราจะได้ทำการแขวนได้นะคะ เดี๋ยวเอาเชือกใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ทำปมแบบนี้ เรียบร้อย พอได้เรียบร้อยแบบนี้ก็ ปิด ขวดไว้เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้หาต้นไม้ที่เราจะแขวนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะแขวนต้นนี้ค่ะ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นชาลีค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ข้างใน เราก็เอากระถางเล็กๆนะคะ กระถางประมาณนี้ค่ะ ใส่ต้นริบบิ้นชาลีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ถ้าเราใช้เป็นกระถางใหญ่ เราควรที่จะใช้เป็นขวดใหญ่ๆนะคะ ก็ดูขนาดของกระถางด้วย อันนี้ก็คือประมาณนี้กำลังได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะให้เส้นเนี่ยตรงนี้เล็กๆหน่อยก็ได้เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็ไปหาที่แขวนกันได้เลยนะคะ พอเรียบร้อยก็หาที่แขวนได้เลยค่ะ ต้นริบบิ้นชาลีนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดค่ะ ยิ่งได้แสงแดดนะคะ สีเขาก็จะยิ่งเข้มสวย เป็นสีชมพูสวยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะตัดขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถทำขวดแบบนี้ค่ะ เอาไปแขวนต้นไม้อื่นๆได้อีกด้วยนะคะ ก็แล้วแต่เราจะแขวนกระถางต้นอะไรค่ะ ถ้าเราเบื่อริบบิ้นชาลี เราก็เอาต้นไม้อื่นๆมาใส่แทนได้อีกนะคะ วิธีนี้เนี่ยก็เป็นอีกวิธีง่ายๆในการนำวัสดุที่เหลือใช้เอามาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ค่ะ และต้องขอบอกเลยนะคะว่าถ้ากระถางเราใหญ่เราก็ควรจะใช้เป็นขวดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ดาวมาแชร์กันค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ อาจจะทำได้สวยกระดาวก็แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ